โอเคนะครับนี่ เวลาเราเหยียบคันเร่งนะครับตอนเราอยู่ในห้องผู้โดยสารนะครับ นี่เห็นไหม เหยียบปุ๊บเสียงดูดอากาศมันมาแบบว่า เร้าอารมณ์ เราได้ยินทั้งเสียงทั้งในห้องผู้โดยสารแล้วก็ทั้งภายนอกด้วยนะครับคนอื่นก็จะได้ยินเหมือนกันเสียงมันจะเร้าแบบกว่าของเดิมเยอะ เสียงมันจะดูดเข้ามาแบบว่าแบบมี power มีพลังอ่ะแบบ สำหรับคนที่ใครชอบนะครับได้ทั้งแรงม้าแรงบิดยังได้เสียงด้วย ถือว่าคุ้มจริงๆครับตัวนี้